ก็ ขอเป็นที่ หน้าสี่นะคะ ในส่วนของ ที่มีการเปลี่ยนแปลงของตัวบริษัทนะคะก็คือเรื่องของทุน ที่ชำระแล้วของบริษัทเนื่องจากเมื่อเดือนตุลาเดือนที่แล้วนะคะเรามีการเพิ่มทุนโดยการออก ที เอส อาร์ ให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนั้นก็มีการใช้สิทธิ์ซื้อหุ้นเพิ่มทุนนะคะก็ทำให้ทุนชำระแล้วของบริษัทเนี่ยเพิ่มจากเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดล้านเป็นอยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทนะคะ แล้วก็ ตอนนี้บริษัทก็ยังเหลือ warrant สามกับ warrant หก ที่ยังไม่ได้ถูก exercise นะคะโดยที่ warrant สามนี่ก็จะ expire ในอีกประมาณหนึ่งปีข้างหน้าส่วน warrant หกก็อีกประมาณสองปีนะคะที่จะ expire warrant สามก็จะเหลืออยู่ประมาณ สองร้อยสิบเก้าจุดสามห้า ล้านหน่วยแล้วก็ warrant หกอยู่ที่ สามสิบสองจุดแปดแปด ล้านหน่วยค่ะ ก็บริษัทก็ได้รับการจัดอันดับเครดิตที่ A stable แล้วก็ มี ซี จี rating ที่สี่ดาวนะคะ โครงสร้างการถือหุ้นก็จะยังคงเหมือนเดิมนะคะก็คือผู้ถือหุ้นใหญ่ก็จะเป็นที่ ส่วนอุตสาหกรรมโรจนะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ จะมี City Realty ที่ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มของ Director แล้วก็ Management อยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นไทย เอ็น วี ดี อาร์ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นอื่นๆมีการถือหุ้นของผู้ถือหุ้นต่างต่างชาติอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ Free Free Float อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรรมการของบริษัทก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากคุณดิเรกวินิตบุตรนะคะท่านได้ลาออกจากกรรมการบริษัท แล้วก็เราก็ได้มีการแต่งตั้งคุณชายวินิตบุตรขึ้นเป็นกรรมการแทนนะคะโดยที่ เป็นตัวแทนของสวนอุตสาหกรรมโรจนะค่ะ อันนี้ก็จะยังคงเหมือนเหมือนเดิมนะคะเราก็จะมี โรงงานอยู่ที่ นิคมอุตสาหกรรมสิบสามแห่งแล้วก็ warehouse อยู่ที่ location ต่างๆนอกนิคมอุตสาหกรรมอีกประมาณสิบเจ็ดแห่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็น location map ที่โชว์ว่าโรงงานเราอยู่ตามนิคมอุตสาหกรรมสิบสามแห่งที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็ warehouse อีก จริงๆมันคือสิบเอ็ด สิบเอ็ด location แต่ว่ามีสิบเจ็ดไซต์งานนะคะ ลูกค้าก็ หลักๆก็ยังเป็นญี่ปุ่นอยู่หกสิบประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็มี ทางด้านของอุตสาหกรรมก็ หนึ่งในสามก็จะเป็น ทาง auto part นะคะแล้วก็ อีกหนึ่งในสามก็จะเป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ที่เหลือก็จะอื่นๆประกอบกันปนกันนะคะ ส่วน warehouse ประมาณหนึ่งในสามก็ยังเป็น auto part อยู่นะคะแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นโลจิสติกส์ค่ะ ส่วน ทางด้านประเทศก็ยังเป็นญี่ปุ่นอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตของโรงงานนะคะ ก็ที่ผ่านมา โรงงานของเรามีผู้เช่าเนี่ยเพิ่มขึ้น คือถ้าดูตัวเลขที่เป็นเน็ตแล้วก็จะยังติดลบอยู่นิดหน่อยนะคะติดลบอยู่ประมาณ สี่พัน สี่พัน ตารางเมตรจริงๆคนที่เช่าเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็มีค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะคะตลอดทั้งปีเนี่ยมีประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน ตารางเมตรนะคะที่ที่ที่เพิ่มเข้ามาแต่ว่าก็จะมีคนที่ออกอีกประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน ตารางเมตรซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นเนื่องจากน้ำท่วมนะคะก็คือออกจากโซนที่เป็นอยู่ทาง ทางนิคมโรจนะไฮเทคแล้วก็ นวนครนะคะ นั้นเน็ตแล้วก็จะติดลบอยู่นิดหน่อยค่ะ Occupancy rate ก็ของโรงงานอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนของ warehouse warehouse ก็ มีการเช่าใหม่เพิ่มขึ้นมาที่ สองแสนหนึ่งหมื่น ตารางเมตรนะคะแล้วก็มีการออกไปประมาณ สี่หมื่นหกพัน ตารางเมตรเน็ตแล้วก็ทำให้ warehouse เนี่ยมีการเพิ่มเข้ามาประมาณ หนึ่งแสนหกพัน เอ่อ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน ตารางเมตรค่ะ อันนี้คือตัวเลขตั้งแต่ สิบเอ่อตั้งแต่มกราถึงตุลานะคะสิบเดือน แล้วก็ occupancy rate ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนผู้เช่าที่เข้ามาเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่ก็ จะเป็นลูกค้าญี่ปุ่นนะคะ ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆของทั้งทั้ง warehouse แล้วก็ทั้งโรงงาน ลูกค้าที่เช่าเพิ่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นญี่ปุ่นค่ะ ตารางพวกนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ support ไอ้ตัวกราฟเมื่อกี้นะคะก็ขอขอผ่านไปก่อน ตัว revenue structure ของเราคืออันนี้มันเป็นตัวเลขตั้งแต่ปีหนึ่งหนึ่งนะคะปีที่แล้วก็ ก็เนื่องจากมีการขายของให้ property fund ค่อนข้างเยอะก็จะทำให้ รายได้ของเรามาจากการขายประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าเช่าก็ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นรายได้ที่เกิดจากการที่เราเข้าไปถือ หุ้นในตัว property fund นะคะแล้วก็ management fee อันนี้ก็ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ fund เดี๋ยวให้คุณสุทธิพงศ์ present นะคะก็ขอผ่านไปก่อน ข้อมูลทาง ตัวเลขของการเช่านะคะตัว rental space ส่วนที่เป็นของตัว TICON ก็ณสิ้นเดือนกันยายนก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ถ้ารวมตัว warehouse เข้าไปด้วย TICON ก็คือตัวโรงงานกับ warehouse อยู่ที่ประมาณ หกแสนสามหมื่นสี่พัน ตารางเมตรนะคะ ส่วนตัว เส้นสีน้ำเงินก็จะเป็น TICON บวกด้วย T-Park ก็คือโรงงานบวก warehouse แล้วก็ส่วนที่อยู่ ที่ property fund ก็คือ T-Fund กับ T-Logis ด้วยนะคะก็ ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตารางเมตรนะคะ Occupancy rate ก็อันนี้ก็ present ไปแล้วว่า ตัว TICON อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัว TICON แล้วก็ T-Park รวมกันคือ Warehouse กับโรงงานรวมกันก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ารวมของตัวที่อยู่ ภายใต้การบริหารของเราคือรวม Property Fund เข้าไปด้วยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัว ค่าเช่า ตัวรายได้รวมของของเราเก้าเดือนที่ผ่านมาก็อยู่ที่หนึ่งประมาณเกือบ สองพัน ล้านบาทนะคะ ตัว gross margin ก็ ถ้าดูตามเส้นสีแดงเนี่ยเป็น gross margin ที่เกิดจากการเช่าไม่ไม่ได้รวมขายนะคะ มันจะอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ drop ลงมาพอสมควรเนื่องจากว่ามีเอฟเฟกต์จากค่าซ่อมแซมที่เกิดจากโรงงานที่เสียหายจากการที่น้ำท่วมนะคะ แต่ว่า มันก็ มีการบันทึกค่าใช้จ่ายของการซ่อมแซมเนี่ยเข้าไปค่อนข้างเกือบทั้งหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ถ้า quarter สี่หรือว่าปีหน้าเนี่ยตัว margin เนี่ยก็จะกลับขึ้นสู่ภาวะปกติของเรานะคะซึ่งก็คือประมาณเจ็ดสิบปลายๆนะคะ อ๋อค่ะก็ในส่วนของประกัน ประกันที่ ประกันความเสียหายจาก น้ำท่วมเราก็เพิ่งได้รับเงินค่าเคลมจากประกันเข้ามาอีกอีกล็อตหนึ่งนะคะก็ สี่สิบ สี่สิบสามล้านบาทนะคะที่เพิ่งเข้ามาเมื่อ เมื่อ ตุลาค่ะเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็จะยังเหลืออีก ในส่วนของคือคือ เคลมจากความเสียหายเนี่ยก็ถือว่าได้มาแล้วทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะเหลือของส่วนของ บี ไอ อีกเอ่ออีกประมาณน่าจะประมาณสักสิบล้านนะคะซึ่งเราก็กำลังติดตามอยู่ให้ให้พยายามชำระเข้ามาให้ได้ภายในสิ้นปีนี้นะคะ
สิบล้านนี่ของ TICON ที่
สิบล้านจะเป็นของเอ่อ
ที่พา
TICON แล้วก็ของทีพาร์คก็น่าจะประมาณสักยี่สิบล้านนะคะของ เอ่อของของทีพาร์คเนี่ยมันจะมีส่วนของความเสียหายจากการซ่อมแซมโรงงานเนี่ยอันนั้นอีกประมาณสามสิบล้านที่ยังไม่ได้แล้วก็กำลังจะ พยายามเก็บให้ได้ภายในสิ้นปีนี้ส่วนของ บี ไอ เนี่ยก็ของทีพาร์คก็อีกประมาณยี่สิบหกล้านนะคะอันนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน